โอ้วันนี้เจ้าของรถใจดีครับโอ้โหแจกทุกคนยังอันนี้ได้ยัง
ได้แล้วครับ
แล้วคนนั้นเหรอ
แจกไป
เดี๋ยวหน้าตังไทย
เวฟ 110i สีอะไรดำดำขาว
แล้วก็ถอดตัวไหนอีก
เสียงหมดเลยให้เป็นช่างแล้วถาม แล้วเราถอดเพื่ออะไรครับ อันนี้เราไม่รู้ว่าทำอะไรเนาะ
ครับ
ในเจ้าของรถอยู่ไหนครับ
นี่เจ้าของรถ
อยู่ไหน
นี่ครับ
ไหนลองชี้สิอยู่ไหน
นี่อยู่นี่ครับ
นี่อ๋อเจ้าของรถ มาทำอะไรครับนี่
มาใส่แคมค่ะ
อะไรนะ
ใส่แคมค่ะ
แคมใส่เพื่ออะไรครับ
อยากได้แรง
ใส่แคมแล้วมันแรง
ๆแต่ว่าชอบเดิมๆมากกว่าแต่เห็นแบบน้องมันแบบอยากให้ใส่ก็
อ๋อ
เลยใส่
ก็เลยใส่ตามนะ คนไหนนี่นะ
ครับ
โอเคงั้นก็ลองใส่ดู ซิว่ามันจะแรงแค่ไหนเนาะ
ครับ
แคมตัวหนึ่งมันก็ยังว่าแหละแต่ก็ในเมื่อเจ้าของอยากใส่ เราเป็นช่างเนาะต้องทำอะไรเนาะ
ครับ
เอา
แต่ถอดตัวไหนเนี่ย
<laughs> เอ้ย
เจ้าชื่อเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคโบ นี่ไงพญานาคคุณแล้วเป็นตาซากอ่ะ
นะครับช่างเราคุยอย่างเดียวครับไม่ช่วย
นั่งเป็นผู้ชมที่ดี
วันนี้ล้อมรอบเลยเนาะ
ให้กำลังใจค่ะ
ช่างทั้งสี่คนเลยมีอะไรรวม
น่าตัวเดียว
ช่างเลย
อันนี้ตามหา 150G
โอเคเดี๋ยวเอาแคมมาดูซิว่าหน้าตายังไงแคมของ หน้าตาเหมือนเจ้าของไหม
เข็ม นี่
อ้วนก็สวย
โอ้โห อ่ะเราช่วยกันสองคน
ไอ้มุ้ยกับพี่ไม่เหมือนกัน เอาไงนะคะ
เพิ่งนะครับวันนี้ช่างผู้ชำนาญการครับไอ้นุ่มเดี๋ยวหลบไปทำไมวะเหนื่อยกับเองนะวันนี้ แล้ววาล์วใส่แคม SKS แล้วตั้งวาล์วเท่าไหร่ครับ ฮะ
เอา
1 1 2 3เนาะ ถามจริงๆรู้ไหมนี่ ตอบมาเลยถ้าไม่รู้ก็บอกเลยเอาไง
ไม่รู้อ่ะ
เนาะ
ตั้ง
แคมเบอร์หนึ่งเอาถามเจ้าของดีว่าตั้ง
ป้า
เท่าไหร่นะ
ตั้ง
เท่าไหร่ครับ
บราว
ตั้งที่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้
0.13
0.13 ค่ะ
ให้ตั้งวาล์วเท่าไหร่
ถูกแล้ว
เสร็จแล้วใส่แคมเบอร์หนึ่ง ลูกเดิมวาล์วเดิมอ่ะตั้งเท่าไหร่
5 5
พอแน่นมือพอ มาเป่าทางนี้ให้ด้วย
เดี๋ยว 100
น้ำมันเครื่องแห้ง ใครใช้ครับคันนี้น้ำมันเครื่องแห้ง
อะไรไม่เคยใช้
ทำอย่างนี้ด้วย ทำไม่ได้ เออ <laughs> คันนี้หนึ่ง ไม่ได้หายใจด้วยนี่กลัวจะหกใช่ไหมนาย เห็นเองหุบไปมัน
ร้อยถ้วน
ไอ้มุ้ยมันเกิดเลยเนี่ย
กินกาแฟนะตื่นเลย
นะครับวันนี้ไม่สำเร็จครับไม่สำเร็จกลับบ้านเถอะไป ไล่แล้วกลับบ้านเถอะ พรุ่งนี้จะค่อยเจอกันเนาะ ครับผม โอเค
เย่
พรุ่งนี้ค่อยทำต่อนะครับคันนี้ไม่เสร็จเพราะว่า ภารกิจช่างเยอะเนาะ เลยไม่เสร็จ ด้วยงานเครื่องมือก็ไม่ได้เก็บวุ่นวายเลยเอาภารกิจวันนี้ไม่เสร็จนะครับช่างติดงานเยอะ แล้วมอเตอร์ไซค์1คันโหลดเยอะด้วยอัด3เนาะ โอเคนะครับวันนี้ไม่ทันโอเคครับ
บ๊ายบาย
ครับผมเดินทางปลอดภัย
<laughs>